สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจ้าสุดยอดรถสปอร์ตนะครับผมรถเก๋งนะจ๊ะทรงสปอร์ตแบบนี้ Toyota Yaris เอ ที หนึ่งจุดสอง S Plus นะครับผมคันนี้เป็นตัวพิเศษปี สองพันสิบเก้า นะครับรถบ้านแท้ๆเลยเลขไมล์น้อยแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น แล้ววันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้ว สามแสน บาทนะครับขอขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แล้วผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย บาทต่อสัญญากระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะแล้วก็ daylight เป็น แอล อี ดี นะครับแม็กเดิมแต่ยางปี ยี่สิบห้า นะครับ Firestone นะลงให้ใหม่พร้อมใช้ไปอีกยาวๆนะครับผมกระจกมองข้างของตัว S Plus จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับสวยๆเลยมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเป็นระบบกุญแจ keyless นะครับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดเป็นท่อคู่นะครับแล้วมี diffuser ให้ด้วยนะเบาะหนังนะพรีเมียมมากเลยนะครับสวยๆไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็หน้าจอเดิมโตโยต้านะครับขนาด เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะจ๊ะระบบรักษาความปลอดภัยแบบจุกๆนะครับ Airbag มีให้ถึง หก ลูกนะครับผมสำหรับห้องโดยสารแถว สอง นะครับผมเบาะหนังพรีเมียมสวยๆแบบนี้เดินด้ายแดงให้อีกแล้วและที่สำคัญภายในเนี่ยถือว่าสวยงามเหมาะกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลมากเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถดีมากเลยนะครับห้องเครื่องค่อนข้างสะอาดใสๆเลยนะรับประกันเลยว่าน็อตเดิมเอ็นเดิมสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่เดิมๆครบนะครับใครอยากซื้อคนเดียวขอรายได้รับรวมเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซื้อคนเดียวจบออกรถหนึ่งใบเทาเท่านั้นและยังไม่พอนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นก็จัดไปเลยแถมฟรีประกันภัยรถยนต์ให้หนึ่งปีแรกแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการโอนให้อีกนะครับผมรีบแคปจอทักหาไฟขายได้เลยครับ